ดีครับลุงรัสคอหมูย่างมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งป่นปลาคอครับ ครับก็เอาปลาเอาปลาคอมาต้มครับ ต้มเราก็ใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาอย่างอย่างละหน่อยซะก่อนครับ ครับ เดี๋ยวนี่ต้มสุกแล้วครับ ไปเบิ่งวิธีการป่นครับ ครับก็สิตักปลาออกมาครับ นี่หม้อครับหม้อต้มเมื่อกี้นี่ปรุงมาแล้ว อันนี้ปลาครับเบิ่งใกล้ๆครับปลา อาจสิมาใบก้างครับบัดนี้ใบก้างเพื่อสิตำครับเขาบ่ก้างออกมันก็สิเวลาเราเฮ็ดป่นมันก็สิกินยากครับ ครับมาเบิ่งการใบก้างครับ อันนี้ขั้นตอนการใบก้างฝีมือมีตึง มีตึงหวัดดีพี่หวัดดีน้องเนี่ย หวัดดีค่ะ ก็จะมันเป่าอย่างนี้ ครับผมต้องเอาก้างออกครับ อันนี้คุกคุกเก่ามีตึงเราเฮ็ดมาตั้งแต่ใดแล้ว ต้องออกเบิดบ่มีตึงก้างนี่
เอาออกเบิดเลย
เอาออกเบิดเลยว่าซั่นมันจั่งกินง่ายมีตึงว่า โอ้ วันก็มาตอนนี้ ครับมีตึงกับพิถีพิถันจักหน่อยครับเพราะว่าย้านก้าง ติดคอครับ ค่อยๆใบออก ต้องเอาออกตลอดครับ บ่ให้เหลือเลยครับก้าง พอเอาออกก้างแล้วก็สิเอาไปตำครับตำเดี๋ยวจักหน่อยจั่งเบิ่งขั้นตอนตำเบิ่งการเอาก้างออกซะก่อน ปลาค่อใหญ่ครับปลาค่อใหญ่ ครับนี่ก็คือการ เอาก้างออกแล้วครับ ก้างออกแล้วครับหน้าตาที่เป็นประมาณนี้ครับอันนี้คือคือ ก้างมันครับ ต่อไปก็จะเอาไปตำครับบัดนี้ตำ ครับไปเบิ่งบัดครับตอนตำเอาหยังใส่แหน่มีถึง
พริกใส่
พริกใส่ใส่หลายปานใด
ประมาณช้อน
ช้อนหนึ่งเนาะเอาเทลงไปช้อนหนึ่ง
ช้อนกว่าแน่
ช้อนกลัว ช้อนหนึ่งมันบ่เผ็ด อันนี้ปลาบัดนี้ปลาใส่บ่
ปลาใส่
เอาเทลงไปบัดนี้ ครับ เฮ็ดได้บัดนี้
ตำ
ตำบ่ ตำให้จั่งใดตำให้ละเอียดเลยบ่
ตำให้ละเอียดเลย
อืมตำให้มันละเอียดเอาเบิ่งครับ ผู้ผู้ย่อยเลยเนาะขาวจูนพูนมา เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับหลังจากตำ ละเอียดแล้วครับนี่หน้าตาที่เป็นประมาณนี้ ครับเบิ่งไกลๆครับขาวๆครับมันจะออกผุๆครับ ครับต่อไปใส่น้ำปลาแดกครับ ใส่จักช้อนมีถึง
สามทัพพีจ้ะ
สามทัพพีเนาะเอาเทลงไป สามทัพพี ครับ สามครับบัดใส่หยังอีกบัดนี้
มาใส่
อ๋อตำซะก่อนอ๋อเพิ่นสิตำซะก่อนครับ ตำละเอียด อ๋อตำให้มันเข้ากัน อืมบัดนี้ใส่หยังต่อบัดนี้
ใส่ผักหอม
ต้นหอมต้นหอมหั่นแล้ว ใส่หลายปานใดประมาณยุบมือหนึ่ง อ๋อ
อืม
เกลือใส่บ่เกลือ
เกลือใส่ผงชูรสใส่
อ๋อ ผงนัวใส่อีกหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่อ่าใส่ผงนัว ช้อนหนึ่งครับ ช้อนชาเด้อครับอย่าไปใส่ช้อนโต๊ะเด้อครับ อันนี้หยังนั่น
เกลือ
อ๋อใส่เกลือนำ ครับเพิ่มความนัวครับ ครับ อ๋อบัดนี้ได้บัดนี้ตำต่อ ตำให้มันเข้ากับเข้ากันเนาะ อ๋อครับครับ แล้วแล้ว ครับหลังจากตำเรียบร้อยปรุงเรียบร้อยหน้าตาครับป่นครับป่นปลาค่อครับก็สิออกมาประมาณนี้ครับ ครับเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับ ครับผม เราขอจบคลิป ป่นปลาค่อไปซ้ำนี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หลังแม่ด้วยครับสวัสดีครับ